สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมtrawutเหลืองสมบูรณ์นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วถูกไหมครับใกล้สิ้นปีแล้วซึ่งช่วงใกล้สิ้นปีเนี่ยนอกจากพวกเราจะมีเวลาพักผ่อนกันตอน New Year กันแล้วใช่ไหมครับช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่สำคัญกับพวกเราชาว Affiliate เหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงที่ธุรกรรมการซื้อขายบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบ peak มากนะครับเรียกได้ว่าช่วงสองเดือนสุดท้ายของสิ้นปีเนี่ยพฤศจิกาธันวาเนี่ยน่าจะมีเม็ดเงินไหลเวียนกันแบบ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งปีเลยนะครับโดยธุรกิจหลากหลายประเภทนะครับที่สามารถขายสินค้าได้ดีในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะ retail เนี่ยจะขายได้ดีมากที่สุดเช่นพวกของเล่นนะครับหรือว่าพวกเครื่องประดับนะครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงเวลาสิ้นปีเนี่ยครับอย่างในอเมริกานะครับในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขามีการลดราคาสินค้ามากที่สุดนั่นเองทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับโดยถ้าสมมุติมีคนสงสัยนะครับว่าเราควรจะทำโฆษณาในช่วงเวลาไหนกันบ้างนะครับอย่างพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะบอกให้ว่ามันมีคำอยู่สองคำนะครับที่เราควรจะต้องรู้นะครับหรือว่าวันอยู่สองวันวันแรกนะครับก็คือวันที่เขาเรียกกันว่า Black Friday นะครับหรือว่าอะไรครับศุกร์ดำทมิฬอะไรประมาณนั้นนะครับโดยวัน Black Friday เนี่ยคือวันไหนครับ โดยปกติแล้วนะครับเขาจะมีวันหนึ่งที่เรียกว่าวัน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งวัน Thanksgiving เนี่ยก็จะคือวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับและวันหลังจากนั้นศุกร์หลังจาก Thanksgiving เนี่ยก็จะคือศุกร์ที่เรียกว่า Black Friday นะเพราะวัน Thanksgiving เนี่ยเหมือนขอบคุณพระเจ้าเสร็จไปแล้ววันศุกร์ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับตอนที่ผมอยู่ในอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆทุกคนจะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับเพื่อไปต่อคิวห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเพราะว่าจะมีสินค้าลดราคากันบ้างในวัน Black Friday ซึ่งของปี สองพันเก้า เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเป็นวัน Black Friday ที่คนจะซื้อสินค้ากันมากสุดซึ่งตอนนี้นะครับเว็บไซต์หลายๆเว็บซึ่งเป็นตลาดออนไลน์เนี่ยก็หันมาจับธุรกรรม Black Friday กันแล้วเพราะเขารู้ว่าคนจะซื้อสินค้ากันเยอะในช่วงเวลานั้นนะครับและตอนนี้เนี่ยคนจำนวนมากก็ขี้เกียจออกไปต่อคิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยหันมาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กันมากขึ้นถ้าสมมุติใครที่รับอีเมลนะครับจาก Advertiser หลายๆเจ้าเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มส่งโปรโมชั่นอะไรครับ Black Friday Deal กันมาแล้วนะครับก็คือจะขายลดสินค้าออนไลน์เนี่ยวัน Black Friday เหมือนกันแล้วก็อย่าง เว็บ Best Buy นะครับก็ได้มีแคมเปญ Pre Black Friday นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งก็ผลตอบรับดีนะครับคนก็ซื้อเยอะเพราะว่าลดราคานะครับเพราะฉะนั้น Black Friday จะเป็นวันแรกที่เราสามารถเริ่มขายสินค้าแบบโหมกระหน่ำได้นะครับทางต่างประเทศก็ถือว่า วันหลังจาก Thanksgiving เนี่ยคือช่วงเริ่มเทศกาลท่องเที่ยวคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้อสินค้านะครับพวกของขวัญพวกอะไรเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกว่าลดราคามากสุดในรอบปี แล้ววันถัดมาหลังจาก Black Friday นะครับ พอวัน Thanksgiving วันพฤหัสใช่ไหมครับ Black Friday วันศุกร์แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถัดมาเนี่ยครับเขาเรียกว่าวัน Cyber Monday นะครับ วัน Cyber Monday คืออะไรครับ คือวันที่มียอดขายสินค้าออนไลน์มากที่สุดนะครับ กระตุกขึ้นมาเลยอย่างนี้ครับ ถ้าใครที่เคยดูกราฟนะครับของการขายสินค้าช่วงสิ้นปีเนี่ยจะพบว่าอยู่ๆวัน Black Friday ก็จะพุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็วัน Cyber Monday ก็จะพุ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รอขายสินค้าช่วงสิ้นปีนะครับก็อาจจะขายในช่วงวันจันทร์ ซึ่งเป็นวัน Cyber Monday ได้วันนั้นจะเป็นวันที่ conversion rate สูงมาก ใครที่ทำโฆษณาเว็บหลาย ๆ เว็บ เช่นอย่าง Amazon เนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าลองทำโฆษณาในช่วงวันนี้นะครับ เพราะว่าจะขายสินค้าได้มากมายมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งวัน Cyber Monday ของปี สองพันเก้า นี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ วัน Black Friday ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ซึ่งวัน Cyber Monday เนี่ยก็จะมี cycle อีกหลาย cycle นะครับ โดย Cyber Monday ที่ หนึ่ง ก็คือวันจันทร์หลังจากวัน Black Friday เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น Cyber Monday ที่ สอง นะครับ ก็คือจันทร์ถัดมาเป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ แล้วก็วันถัดมานะครับ Cyber Monday ถัดมาก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ แล้วก็ Cyber Monday สุดท้ายเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง Cyber Monday เหล่านี้มีความหมายยังไงครับ ก็คือถ้าดูตามกราฟนะครับ มันก็จะมีการวิ่งขึ้นไปนะครับ ยอดขายแล้วก็จะลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะพุ่งขึ้นใหม่ๆในวันวันจันทร์ถัดมานะครับ แล้วก็ค่อยๆต่ำลงมาในวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะขึ้นจันทร์ใหม่ ซึ่ง Cyber Monday สุดท้ายหรือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนะครับ ก็คือสัญญาณเตือนว่าควรจะเริ่มชะลอการโฆษณาได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปหยุดให้สนิทในวันคริสต์มาสอีฟนะครับ หรือวันก่อนวันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เพราะว่าผมเคยที่จะไม่เชื่อ stat นะครับ เคยลองทำโฆษณาในวันพวกหลังคริสต์มาสดูเพราะว่าอะไรครับ พบว่ายอดขายเนี่ยลดลงอย่างน่าใจหายนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ประสบภาวะขาดทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็วิจัยกันมาแล้วก็วิเคราะห์สถิติกันมาแล้วนะครับ เราก็ควรจะโฆษณาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็คือ Black Friday นะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ Cyber Monday วันที่ สามสิบ พฤศจิกา วันที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆหยุดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนปีใหม่ของเรา เราสามารถกลับมาเริ่มทำโฆษณาเนี่ยก็เริ่มขายกันอีกที คนเริ่มซื้อสินค้าก็ประมาณช่วงสัปดาห์แรกนะครับ ประมาณวันที่ ห้าถึงสิบ มกราคมเนี่ยเราก็เริ่มทำโฆษณาได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ ใครที่ทำ Affiliate นะครับ ไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่เนี่ยนะครับ สำหรับมือเก่าคงรู้แน่นอนว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินอยู่แล้ว สำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ลองดูช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงเวลานี้หลายๆคนเนี่ยที่เคยทำโฆษณาจะพบว่าอะไรครับ ทำโฆษณากำไรมากแต่บางทีเงินไม่พอที่จะทำโฆษณานะครับ เพราะนั้นก็เตรียม cash flow ไว้ดีนะครับ ดูว่าจะทำโฆษณาในช่วงวันไหนบ้าง ถ้าใครที่ cash flow ยังต่ำอยู่ก็พยายามทำโฆษณาเฉพาะวัน Black Friday แล้วก็วัน Cyber Monday วันจันทร์ เท่านั้นนะครับ วันอื่นๆเนี่ยก็พยายามหยุดโฆษณา แล้วก็พยายามเอาเงินหมุนกลับมาทบต้นให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะกลับไปเป็น เงินอัดฉีดในปีหน้านะครับ แล้วก็เตรียมตัวปีหน้าให้พร้อมและทำโฆษณาในปีหน้าในช่วงเวลาเดียวกันเหล่านี้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในช่วงเวลาโฆษณาสิ้นปีนะครับ แล้วใครที่ต้องการอ่านบทความอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ก็อาจจะอ่านในเว็บของผม หรือว่าอ่านใน iBusiness Magazine ของฉบับประมาณพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาของปีที่แล้วก็ได้นะครับ หรือว่ารออ่านฉบับของเดือนนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับการโฆษณาสิ้นปีให้เพื่อนทุกคนได้อ่านแน่นอนครับ ไงโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ